สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแจ็คสุรนนท์ไทยต่างแดนวันนี้ผมพามาเที่ยวงานนะครับ งาน Gnesta Day Gnesta เป็นชื่อของ อำเภอนะครับ วันนี้เป็นวันที่ก่อกำเนิด ที่เขามีคนเริ่มมาสร้างบ้านตั้งแต่ที่แรกนะครับ นี่เดี๋ยวผมมาพามาดูเลยว่ามีอะไรมั่งของกินเยอะของขายเยอะ แล้วก็มี สวนสนุกให้เด็กๆเล่นนะครับ พาเดี๋ยวพาไปดูกันเลยไป
Ja.
เจอเพื่อนด้วย เจอเพื่อนด้วย
Då går du ner till honom med korven där. Nej, henne.
โอเค
Var det inte där? Längre bort, en tjej som står och säljer såna här ölkorvar det.
Där borta. โอเค อ๋อ
Och då heter det, vad heter den? Dynamit och Atom.
Atom.
Smaka på den.
โอเค smaka.
Kom, kom ska vi gå och smaka. Går ni?
<laughs> ไปแล้วเพื่อนพาไปชิมไส้กรอกนะ ไป ลองกันเลย
Ja. Nu.
นี่นะ <laughs> เดี๋ยวก็
Det duger. Det är inte, det snackar vi inte kilo, nu snackar vi de här, vad heter de här ännu högre Pascal? Ja, jag vet inte vad
Ja, lite kick.
Ja, det här, nu gick du igång.
Lite kick, ja.
Du får gå förbi henne sen innan du går hem.
Okej, jag ska köpa det här. เดี๋ยวก็มาซื้ออันนี้อร่อยมาก เผ็ดด้วย
Jag tänkte greppa de där två.
ไง ไป เดี๋ยวตามหาเด็กๆก่อนนะครับทุกคน เมื่อกี้ผมเอา เสื้อเอาแจ็คเก็ตกับเอาเสื้อกันหนาวของลูกไปเก็บที่รถ โอ้โห ร้อนวันนี้ร้อน ที่แรกนึกว่าจะหนาว 22 องศาวันนี้ อาทิตย์ที่แล้วยังอยู่ที่ 8 องศา 10 องศา โอ้โห วันนี้มาแล้ว 10 20 22 องศา เดี๋ยวตามหาเด็กๆก่อน ไป เดี๋ยวผมไปตามหาเด็กๆก่อนนะ
Det kostar 10 kronor.
Ska vi gå in här eller? เจอเด็กๆแล้วนะ มาแล้วเนี่ยไอ้แสบ นี่เด็กๆเขาจะเล่นอันนี้กันเนี่ย ไปตรงนู้นลูกไปฮะเด็กๆเขาจะเล่นกันแล้ว Kan du stoppa in? Vilken nummer? Så.
ดูดิจะได้ไหมหมายเลขอะไร19ใช่ไหม10ของฟ้าหมายเลขอะไร13 19กับ13แล้วจะไม่น่าได้ 28หมายเลข28อันใด ยังไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลย ไปหาอะไรกินกันก่อนไป พ่อมอันใด ไป ไปหาอะไรกินก่อนลูกไป
Vi åkte ju en sån där med mamma.
อ๋อ เดี๋ยวไปดูสิว่าเท่าไหร่ อันใดย้อนไปสวย โอ้ยแถวยาวมาก
Oj, där!
Ska vi köra där också?
Ja. Där kanske vi
ไป มาอีกแล้วเด็กๆเขาจะมานี่กันอีกแล้ว หมายเลข64 64 Nej, du har ingen. ไม่ได้นะไม่ได้ แพ้อีกแล้วดูหน้าแพ้ปุ๊บหน้าปุ๊บไปเลย เหมือนเอากระตังมาทิ้งอ่ะ เจอน้องด้วยน้องสุดที่รัก
ครับสวัสดีครับ
Ska inte den där grejen vara stängd?
ไปหาอะไรกินก่อนปะ หาของกินก่อนนะ
Första färsen, senap, ketchup,
อ๋อ
allting. Sen är det vitlöksdressing.
ไง มาแล้วของกินมาแล้วครับของกินครับ นี่ ยาวมากไส้กรอกยาวมาก คนเยอะนะวันนี้ เยอะมาก อันนี้พี่คนไทยนะครับมาเจอพี่คนไทย ขายของในงานนะครับ เยอะเลยเห็นไหม
Vi kanske gör det en gång om året.
Ja.
Nej, vi kör två gånger, vi kör varje gång det är marknad.
Ja, nej, det är seriöst.
เท่าไหร่เอ่ย เยอะมากเลยนะ
อร่อยๆด้วยค่ะ
อร่อยอร่อยด้วยแม่ค้าบอก
อร่อยทุกอย่าง
นี่ดูพ่อค้าพ่อค้า
พ่อค้ากินจนอ้วนอร่อย
<laughs> พ่อค้ากินจนอ้วนแล้ว
Smisk.
<laughs> ขอบคุณครับ นี่ได้แล้ว ไปไปกันต่อขอบคุณครับ
Man kollar sola med minioner på.
ฝั่งนี้มันจะซาซาหน่อยนะ อีกฝั่งหนึ่งคนเยอะมากเลย สนุกเขาเลยแหละเด็กๆอ่ะ คล้ายๆตลาดนัดบ้านเรานะ เหมือนกันอ่ะ คนเยอะด้วยวันนี้ แดดดี คนออกมาเยอะ งานนี้มีปีละหนนะครับผม มีของขายทุกอย่างอ่ะ เสื้อผงเสื้อผ้า สากกระเบือยันเรือรบ ไม้แขวนเสื้อยังมีเลยเห็นไหมเนี่ย ไม้แขวนเสื้อ ฮะ ส่วนมากจะเป็นของเล่นเด็ก ของเล่นเด็กซะส่วนเยอะ Tjena รอ
Pappa, du känner alla, vad fan?
อ่ะ นะ ลูกสาวบ่นละ รู้จักคนเยอะไปหมด ไม่รู้จักได้ไงครูสอนมวย ลูกศิษย์ทั้งนั้น
Alltså, jag vill inte, det känns inte.
หมวกก็มีนะครับ หมวก
Men om det är något. Jag går dit där jag såg mina Pokémon.
Men du har inga dina pengar kvar.
Ja, jo, jag vill kvar.
วัยรุ่นกลุ่มนี้นี่ลูกศิษย์ทั้งนั้นเลยเนี่ยกลุ่มเนี่ยทั้งกลุ่มเลยเนี่ยวัยรุ่นเนี่ย เนี่ยทั้งกลุ่มนี้เลยเมื่อกี้ ของเล่นเยอะมากของเล่นเด็ก ขนมอีกแล้วครับ ร้านขนม ขนม อันนี้เป็นแยม แยม อันนี้แยมที่เขาทำเองนะเนี่ย
Hej, vet du hur illa jag mådde igår?
Väntar ni på oss eller? Väntar ni på?
มีไส้กรอก เออไม่ใช่ไส้กรอกสิ
Hejsan!
มะกอก Hej! Går det bra?
Det är bra, det är bra. Själv?
Ja, bra. Vad fin Oliv.
Jajamän, vill du smaka?
Tyvärr, jag äter inte oliv.
Men det här är speciellt.
Special. Ja,
Jajamän.
gärna.
You want to try? Filmar du eller vad gör du?
Jag filmar.
Eller du pratar?
Mm. Där. Vill du smaka? Ni äter oliv. พ่อค้าใจดีมากให้ชิมด้วย
Vill du också smaka?
Okej.
Okej. Varsågod.
Tack så mycket, säger man. Det är gott. Mm.
Simsam.
Mm, det är jättegott.
Ja.
Tack så mycket.
Varsågod, varsågod. Hej då.
Hej då.
Inte filma under.
Hej! Nu satte tröjan.
Vem som slår mig för? Jag kan bara fylla i Jesus.
Tjena! Det är bra?
Ja, bra. Hej.
Hur mycket kostar sockerbad?
Jag vet inte.
Och jag vet inte hur mycket pengar jag har, men jag tror att jag
ขนมอีกแล้ว ขนมแล้วก็อันนี้ซาลามี่ซาลามี่
Det är bra.
Bra.
Det är lite min grej. Hon är röd. Det var Kinga. Hon hade rött hår.
อันนี้เสื้อผ้าขนแกะนะครับนี่ขนแกะ หน้าหนาวใช้ดีมากอุ่นด้วยขนแกะ ขนมเยอะมาก Hej! Går det bra idag?
Ja, det går bra.
Det går bra.
Och så lägger jag ut det här på det.
Mm.
Varje dag går bra.
Ja, exakt. <laughs> กระเป๋าใบละ200 250 200 200อันใด du måste hitta ที่ทิ้งขยะลูกหนูไปหาถังขยะ
Slutty Christmas.
อยู่ตรงนู้นลูก ร้านขายขนมเยอะมากเลยนะ อย่างเยอะอะ อันนี้เหมือนซื้อมาจากเมืองไทยเลยนะเนี่ย หนูจะดูอะไรอ่ะ โอเค อันใดคอยก่อนครับ กลับครับกลับ กลับดีกว่า อยู่นานเสียตังค์เยอะแน่ๆ มาแป๊บเดียวหมดไปเป็นพันโครนแล้ว เด็กๆเล่น พวก เขาเรียกอะไรนะบ้านเราน่ะ เหมือนสวนสนุกอะ 3-4 อย่าง โอ้โห แพงเกิน นะ แต่ไม่เป็นไรหรอก ความสนุกของเด็กๆเขา กลับแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ